สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับช่อง อ๊อก CHANEL นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอวิธีการนะครับ ดูหนังยาวๆ โดยที่มันไม่มีโฆษณานะครับและบางครั้งนะครับเราไปเปิดดู เช่นวันนี้นะครับ ผมก็ไปจะทำให้ดูก็คือเปิดดูหนังเป็นโฆษณานะครับ หนังที่มันมีโฆษณา เช่นนะละครเทพสามฤดูเนี่ยที่มันมีความยาวช่วงประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงขึ้นไปนะครับ หนังใน YouTube ที่เขามาลงนะครับ หรือเพลงก็ได้รวมเพลงเงี้ยนะครับ เขาก็จะมาลง เราก็ เราก็อยากฟังยาวๆ อยากดูยาวๆ โดยที่ไม่ต้องข้ามโฆษณาให้มันเปลืองใจ เปลืองนะครับ เปลืองพื้นที่แล้วก็บางครั้งเราก็อารมณ์เสียนะครับ อันนี้ไม่ได้สมัคร YouTube Premium นะครับ แต่อย่างใดนะ เพราะว่าถ้าเราสมัคร YouTube Premium เนี่ย มันจะได้เสีย เสียค่าธรรมเนียมนะครับ เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ แต่อันนี้นะครับก็จะได้ข้ามโฆษณาแค่ครั้งเดียว เข้าครั้งเดียวเท่านั้นนะ บางบางวิดีโอก็จะไม่มีเลยนะครับ โดยวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ผมทดลองดูแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ถ้าทำแบบนี้แล้ว จะไม่เจอโฆษณาตลอดคลิป ถ้าเราไปดูคลิปใหม่ เราก็ต้องทำแบบนี้ตลอดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปบล็อกในส่วนของ Google นะครับ ที่มีหลายคนนะครับ ก็สอนเอ่อไปการไปบล็อกโฆษณาในบัญชีหลักของเรา ซึ่งมันเป็นวิธีการที่มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ คนส่วนใหญ่เลยทำไม่เป็น ผมลองทำดูแล้ว มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนวิธีนี้นะครับ ผมก็จะทำให้ดูเลยนะครับ อ่า ผมเลือกวิดีโอนี้นะครับ เทียบสามฤดูนะครับ อ่ากดเข้าไปครับ อ่า เห็นไหม จะมีโฆษณาขึ้นนะครับ อ่า โฆษณาขึ้นปุ๊บนะครับ กดข้ามโฆษณานะครับ เห็นไหม จะมีปุ่มสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็คือจำนวนโฆษณาที่มันขึ้นมานะครับ โฆษณาแต่ละตลอดทั้งเรื่องนะครับ ยิ่งเยอะนะครับ มันก็จะขึ้นบ่อยโฆษณานะครับ วิธีการข้ามโฆษณานะครับ ให้ทุกคนลองดูนะครับ อ่า ผมลองใส่ iOS แล้วนะครับ iOS iOS เนี่ยไม่ค่อยติดนะครับ คอม คอมเนี่ย ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ จะใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับ ต้องไปใช้วิธีการบล็อกโฆษณาในระบบ พี ซี เอานะครับ อันนี้เป็นระบบ Android นะครับ Android เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ มาดูเลยครับ อ่า เรากดไปที่ปุ่มเลื่อนนะครับ รีนะครับ ไปจนสุดนะครับ ไปจนจบคลิปเลยนะครับ จบแล้วนะครับ ปุ๊บ อ่ะ โอเค มันจบแล้วนะครับ กดกากบาทออกครับ กากบาทออกครับ อ่ะ เห็นไหม สีเหลืองๆเนี้ยหายไปแล้ว ไอตัวเหลืองๆเนี้ยหายไปแล้ว แปลว่าอะไรนะครับ ก็แปลว่า เวลาเรากดเล่นอีกรอบหนึ่ง จะไม่มีโฆษณาแล้วนะครับ หมดแล้วโฆษณากวนใจ เราก็ดูไปเลยครับ ยาวๆ สี่สิบ นาทีก็จะไม่มีโฆษณา นะครับ อ่ะสาธิตอีกอีกอันหนึ่งนะครับ อ่าผมจะเอาเพลงให้ดูนะครับ เพลง เพลง อ่าเอาเพลงของน้าปูก็ได้นะครับ ปูพงษ์สิทธิ์นะครับ อ่าปูพงษ์สิทธิ์เนาะ อ่ามาดูเพลงนี้ก็ได้ครับ รวมเพลงนี้นะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ กดเข้าไปนะครับ อันนี้โฆษณาน้อยหน่อยนะครับ มาดูโฆษณาอันนี้นะครับ อ่าอันนี้โฆษณาเยอะไหมกดดูนะครับ โอ้โหสีเหลืองนะครับ เยอะไหม เยอะนะครับ เวลาเราเล่นไปนะครับ ต้องมากดข้ามโฆษณา อยากเล่นหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยนะครับ กดคลิกเข้าไป เลื่อนไปที่ จนจบวิดีโอเลยนะครับ จบเลยนะ อันนี้นะครับ มือผมไปไม่สุดนะเอาใหม่นะครับ ยังไม่จบนะครับ อันนี้ จบเลยนะครับ จบเลยอ่ะจบพอดีจบนะครับ กดกากบาทออก กากบาทออก แล้วก็กดรีเซ็ตอีกรอบนึงนะครับ ก็กดตรงกลางนี้นะครับ เห็นไหมโฆษณาสีเหลืองเนี่ยเมื่อกี้หายหมดแล้ว แล้วก็ฟังเพลงได้ยาวๆเลยนะครับ กด อีกรอบหนึ่งนะ โอเค ไม่มีโฆษณาแล้วนะครับ เราก็เล่นไปยาวๆเลย สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง อ๊อกอ๊อก Channel นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ อ่า อีกอันนึงนะครับ ก็ ศูนย์จำหน่ายเมล็ดพันธุ์มะฮอกกานีนะครับเพจ Facebook นะครับ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจนะครับ ให้พวกเราได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ